จำผมได้ไหมจำไม่ได้เมนหมดรถนะไม่ะคนไหนถือไม่คนไหนถือไม่แต่หมดแถวตรังวันที่ยังฮักมือลงแต่ประธานกำลังลุกวันที่ยังฮักมือลงตัดเรียบภาพในใครจะเป็นผู้นำในการพูดแป้งเอาไม่ยกมือแล้ว เป้ามาเองเปอรที่เป็นบอกเบอร์ทางใต้อ่ะเออเออขึ้นแล้วค่ะอ้าวทำวันเดีหับก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวทำวันเดียร์ครับสำหรับวันนี้โรงเรียนอะไรคะวันเดียร์ หัดทัมม้งหมดเลยวันนี้จะแสดงในท่าเรื่องกต้ลูกเสือเนตรนาลีโรงเรียนบ้านสายโทนึงมาในเรื่องลูกฉันเป็นหมอขอเชิญเราจชงรับฟับบงไันลูกฉันเป็นหมอสุดท้ายเป็นหมอลำลๆแล้วฮ่าอ้าวเห็แยกแสดงวะอาพร้อมแล้วนะครับ เปิดไหมเปิดเปิดข้ดางใต้อหะข้างใต้เห็นไหมเออตัวเนี้น,น,นเปิดให้มันขึ้นสีเขียวก่อนว่ะเปิดข้างล่างอน่ยมันมีตรงข้างล่างไงไม่ตรงรอยเปิดตรงเนี้ยเนีน่ยเขียวขึ้นแล้วเออมาทำอะไรกันถ้าลืมสีลูกสันจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยลูกสันควรเรียนอะไรดี